สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่การคุยเจาะลึกจากขุมทรัพย์จากพระโอษฐ์นะคะ วันนี้เราจะมาดูกันเรื่องเออแก่นธรรมสำคัญสำคัญเลยว่าด้วยเส้นทางสู่ความหลุดพ้นนะคะ
ครับ รวมถึงคุณสมบัติของผู้ปฏิบัติในแต่ละขั้น แล้วก็ลักษณะของผู้นำทางจิตวิญญาณที่เอ่อที่แท้จริงด้วยครับ
ค่ะ เป้าหมายก็คือจะพยายามทำความเข้าใจหลักสำคัญสำคัญอย่างสติปัฏฐานสี่อริยมรรคมีองค์แปดอะไรพวกนี้เนอะ
ใช่ครับ แล้วก็คุณธรรมของพระอริยบุคคลด้วย เพื่อให้เราพอจะเห็นภาพรวมว่าหนทางมันเป็นยังไง การเดินทางไปสู่เป้าหมายมันมีขั้นตอนยังไงบ้าง
เอาละค่ะ งั้นเรามาเริ่มกันเลย มาดูกันที่เส้นทางที่มั่นคงก่อน ในคำสอนท่านก็พูดถึงสติปัฏฐานสี่หรือฐานที่ตั้งของสติสี่อย่างเนี่ยนะคะ
ครับผม
ว่าเป็นเหมือนที่ที่ควรเที่ยวไป เป็นวิสัยของผู้ปฏิบัติเลย เพื่อไม่ให้เราเอ่อเผลอไปติดกับดักกิเลสตัณหา เหมือนลิงที่ออกนอกถิ่นแล้วพลาดท่านะคะ
อ๋อ ครับครับ
ก็คือการมีสติคอยดูคอยพิจารณากายเวทนาจิต แล้วก็ทำอยู่เรื่อยๆ
ใช่ครับ พอมีฐานคือสติปัฏฐานมั่นคงแล้วเนี่ย หนทางเดินต่อก็คือ อริยมรรคมีองค์แปดนั่นเอง ซึ่งก็จะครอบคลุมหมดเลย ทั้งปัญญาศีลและสมาธิ
ค่ะ สัมมาทิฏฐิ สัมมาสังกัปปะ
ครับสัมมาวาจาสัมมากัมมันตะสัมมาอาชีวะ
แล้วก็สัมมาวายามะ สัมมาสติ สัมมาสมาธิ
ถูกต้องครับ ซึ่งพอเราปฏิบัติมรรคนี้ไปเรื่อยๆ เนี่ย จิตมันก็จะค่อยๆ น้อมไปทางเอ่อวิเวก คือความสงัด แล้วก็วิราคะความคลายออก นิโรธคือความดับทุกข์แล้วสุดท้ายก็คือโวสัสสักขะ หรือการปล่อยวางครับ
ซึ่งความแน่วแน่ของเส้นทางนี้มีอุปมาที่ทรงพลังมากๆเลยนะคะ คือท่านเปรียบว่าการพยายามจะทดน้ำแม่น้ำคงคาให้ไหลย้อนกลับเนี่ย มันเป็นไปไม่ได้ยังไง
ครับผม
ภิกษุที่เจริญอริยมรรคมีองค์แปดแล้วเนี่ย ก็เป็นไปไม่ได้ที่จะหวนกลับไปเป็นฆราวาสอีกถึงจะมีคนเอาสมบัติเอาอะไรมาล่อก็ตามเถอะ
จริงครับ ประเด็นนี้มันสะท้อนว่าพอจิตมันเดินไปทางนี้แล้ว เห็นโทษภัยของกามคุณชัดแล้วเนี่ย มันเอ่อมันถอยกลับไม่ได้จริง ๆ เหมือนแม่น้ำไหลลงทะเลแล้ว ไม่มีทางไหลย้อนกลับได้อีก
ทีนี้มาถึงเรื่องการข้ามฝั่ง อันนี้น่าสนใจมากค่ะ มีอุปมาเรื่องโคบาลชาวมคธที่ฉลาดมาก ต้องการต้อนโคข้ามแม่น้ำคงคา
อ๋อ ครับครับ อุปมานี้ดีมาก
เขาก็ดูท่าข้ามที่ปลอดภัย แล้วก็เอาโคพ่อฝูงที่แข็งแรงสุดนำไปก่อนเลย จากนั้นโคอื่นๆก็ตามไป ทั้งโคงานใช้ โคหนุ่มสาว
อืม
แม้แต่ลูกโคผอมๆ หรือลูกโคเกิดใหม่ ก็อาศัยเสียงแม่ อาศัยการนำของโคพ่อฝูง ว่ายตามกันไป ถึงฝั่งได้หมดเลยค่ะ
ครับ ซึ่งอุปมานี้ก็เอามาเชื่อมโยงกับการข้ามวัฏฏะสงสาร คือกระแสมารไปสู่ฝั่งนิพพานได้ชัดเจนมาก
ค่ะ ยังไงคะ
โคพ่อฝูงที่แข็งแรงก็คือพระอรหันต์ท่านสิ้นอาสวะแล้วก็ข้ามได้แน่นอน เป็นผู้นำได้เลย
อ๋อ ค่ะค่ะ แล้วโคงานใช้ที่แข็งแรงล่ะคะ
อันนั้นก็เปรียบเหมือนพระอนาคามีครับ คือท่านละสังโยชน์เบื้องต่ำห้าอย่างได้หมดแล้ว พวกเอ่อสักกายทิฏฐิ วิจิกิจฉา ศีลพัตตปารามาส กามราคะปฏิฆะ ท่านจะไม่กลับมาเกิดในกามภพอีก
ไม่กลับมาแล้วนะคะ
แล้วโคหนุ่มสาวกับลูกโคผอมโซล่ะคะ โคหนุ่มสาวก็เปรียบเหมือนพระสกทาคามี ละสัญโยชน์สามอย่างแรกได้ แล้วก็มีราคะโทสะโมหะเบาบางมากๆ จะกลับมาเกิดในโลกมนุษย์อีกแค่ครั้งเดียวครับ
ครั้งเดียวเท่านั้น
ส่วนลูกโคผอมโซก็คือพระโสดาบัน ละสัญโยชน์สามอย่างแรกได้เหมือนกัน ท่านจะไม่ตกต่ำไปอบายภูมิอีกแล้ว เที่ยงแท้ว่าจะตรัสรู้แน่นอน
โห แสดงว่า แม้แต่ลูกโคตัวเล็กๆ ที่เพิ่งเกิดที่ต้องอาศัยเสียงแม่นำทางก็ยังข้ามได้
ใช่ครับ เปรียบเหมือนผู้ที่ยังต้องดำเนินตามธรรม หรือธรรมานุสารี กับดำเนินตามศรัทธาหรือศรัทธานุสารี ถึงอินทรีย์ยังอ่อน แต่ถ้ามีศรัทธา มีความเพียรก็ข้ามได้ในที่สุดเหมือนกัน
อืม อุปมานี้ชี้ให้เห็นเลยนะคะว่า การมีผู้นำทางที่รู้แจ้งที่ฉลาดเนี่ยสำคัญมาก
สำคัญจริง ๆ ครับ ไม่ว่าจะเป็นโคบาลที่รู้ท่าข้าม หรือสมณพราหมณ์ที่รู้แจ้งโลกนี้ โลกหน้า รู้ทางดับทุกข์ การเชื่อฟังปฏิบัติตามนี่แหละครับ คือประโยชน์แท้จริง
ๆ ค่ะ แล้วคุณสมบัติของผู้นำทางหรือผู้ที่เราควรจะเคารพเนี่ย ท่านก็บอกไว้ชัดเจนเหมือนกันนะคะ
ชัดเจนครับ อย่างคุณสมบัติ ห้า ข้อของอุปชายา อาจารย์ หรือภิกษุที่สามเณรควรดูแลเนี่ย ท่านบอกว่าเป็นคุณสมบัติระดับอเสขะเลยนะ
อเสขะคือของผู้ที่สิ้นกิเลสแล้ว
ใช่ครับ คือต้องประกอบด้วยกองศีล กองสมาธิ กองปัญญา กองวิมุตติ และกองวิมุตติญาณทัศนะ คือทั้งหลุดพ้นและรู้เห็นในความหลุดพ้นนั้นด้วย
สุดยอดเลยค่ะ นอกจากนี้ก็ยังมีคุณสมบัติเถระที่ดีอีก ห้า อย่าง ที่ทำให้เป็นที่รักของเพื่อนพรหมจรรย์ คือ หนึ่ง. มีศีลสมบูรณ์ สอง. เป็นพหูสูตร รู้ธรรมะเยอะเข้าใจลึกซึ้ง
ครับผม
สาม. วาจางดงาม สละสลวย อธิบายธรรมะได้ดี สี่. เข้าฌานได้ตามต้องการ และ ห้า คือเป็นพระอรหันต์
แต่ก็มีอีกมุมที่น่าสนใจนะครับ คือไม่ได้วัดกันที่อายุอย่างเดียว
อ้าวเหรอคะ
ครับ แม้จะเป็นภิกษุหนุ่ม แต่ถ้าพูดจามีหลักธรรม มีวินัย มีเหตุผลอ้างอิงได้ อันนี้ก็นับเป็นเถระบัณฑิตได้เหมือนกัน แสดงว่าธรรมวินัยต่างหากที่เป็นแก่นแท้ ไม่ใช่อาวุโสอย่างเดียว
อืม จริงด้วยค่ะ งั้นทั้งหมดนี้พอจะสรุปได้ว่า เส้นทางสู่ความหลุดพ้นเนี่ยมีอยู่จริงนะคะ มีขั้นตอนมีลำดับชัดเจนเลย
ครับผม
ตั้งแต่ผู้ปฏิบัติที่มีกำลังมาก ไปจนถึงคนที่กำลังน้อย แต่ทุกคนก็มีโอกาสข้ามพ้นไปได้ ถ้ามีความเพียรที่ถูกทาง และมีผู้นำทางที่ดีที่รู้จริง
ถูกต้องครับ และคุณสมบัติของผู้บรรลุธรรมแต่ละขั้น รวมถึงผู้นำที่ดีเนี่ย ไม่ใช่เรื่องเลื่อนลอยเลย แต่มีกำหนดมีแนวทางปฏิบัติไว้ชัดเจนในคำสอน เพื่อให้เราเดินไม่หลงทางนั่นเองครับ
ฟังแล้วก็น่าคิดนะคะว่า เมื่อเราพิจารณาถึงลำดับขั้นต่างๆ หนทางปฏิบัติที่ละเอียดลึกซึ้งขนาดนี้เนี่ย เออมีอะไรไหมคะที่พอจะเป็นก้าวแรกง่าย ๆ ที่สุดที่เราพอจะเอามาปรับใช้ในชีวิตประจำวันได้เลย เพื่อเริ่มเดินบนทางนี้ ทางแห่งสติและความเพียรแม้เราจะไม่ได้บวชก็ตาม